อ่ะจบจากรูปแบบเมื่อกี้แล้ว เราจะมาเจอกับรูปแบบใหม่กัน คือหน่วยที่เป็นเศษส่วนแบบนี้เนาะ อุ้ย เขียนโจทย์ผิด นี้เนาะ ถามว่าทำอย่างไร ก็จะทำคล้ายกับลักษณะของทั้งสามแบบที่ครูสอนมาเลย แต่มันจะเป็นสองเซตเนาะ คือเซตส่วนข้างบนกับส่วนข้างล่างเนาะ จะทำให้รูปแบบมันง่ายขึ้นก็คือเขียน เราจะทำเขียน เขียนหน่วยเนาะ เป็นแบบนี้ เป็นนี้เนาะ จะได้ดูง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ ชัดเจนขึ้นเนาะ ทีนี้ก็จะเป็น สิบสอง กรัมต่อ นี้เนาะ เท่ากับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มีใช่ปะเนาะ โอ้ ไม่เอาดีกว่า <laughs> แล้วทำไงต่อดี เขียนอันนี้เป็นแนวตั้ง เราจะ เราจะทำเนาะ ทำเป็นส่วน ทำทีละส่วนเนาะ วงเล็บทำบนก่อน ในที่นี้ข้อนี้เนาะของครู ครูต้องการเปลี่ยนจากกรัมต่อเมตรเป็นกิโลกรัมต่อเมตรเนาะ ต้องทำยังไง ครูก็ต้องทำส่วนบนใช่ไหมครับ ส่วนบนของครูคือกรัมเฉยๆเป็นกิโลกรัมเนาะ กิโลกรัมคือ สิบ ยกกำลังสามใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ครูต้องคูณสิบยกกำลังลบสามด้วย เหมือนเดิมเนาะ กรัมต่อเมตร โอเคไหม สังเกตไหมครับว่า ตัวนี้เนาะ มันต้องเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะว่าอันนี้ก็กรัม อันนี้ก็กรัมเนาะ ก็เลยต้องมีตัวนี้เข้ามาคูณด้วยนะ อ่ะ สิบสอง กรัมเหมือนเดิมใช่ไหม ทำไงต่อ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นกิโลเนาะ ใช่ป่ะ มันก็จะเหลือแค่สิบสองคูณสิบยกกำลังลบสาม กิโลมาอยู่ไหน กิโลก็จะมาอยู่หน้ากรัมแบบนี้ เสร็จยัง ทำเป็นสัญญากรนิดนึงเนาะ มันก็เป็นแค่ หนึ่งจุดสอง คูณสิบยกกำลังลบสอง กิโลกรัมต่อเมตร เสร็จแล้ว ง่ายๆเนาะ สบายๆ